นี่เลย โอ้โห รอยปะอันนี้ซีลตัวเล็กมันเป็นเกลียวฮะ เหมือนของเฮียชัยเลยอ่ะ อันนี้เปลี่ยนจานเบรกใหม่มาก็ไม่หายหรอกจานเบรกรุ่นนี้ต้องสวมบูท ถ้าไม่สวมบูทไม่หาย นี่นะครับลูกวัยรุ่น เพื่อนแนะนำมาพอเพื่อนก็ซ่อมกับเรา มาดูแล้วมาคุยกัน สั่นทั้งคันเลย <laughs> หนูเอาสปริงกระตั้งใส่ที่ลูกลองใส่ดูที่สปริงของเรานะ
ใส่สปริงขาตั้ง
อันนี้เราถ่ายให้ก็ดูเดี๋ยวเรากินข้าวมาแล้วก็ให้เขาดู เราทำเราไม่ผิดบังหรอกมานั่งดูได้เลย ถ้านานก็ต้องให้กลับไปก่อน อันนี้เขาไปเปลี่ยนจานเบรกใหม่มาเป็นของอินเดีย จานเบรกรุ่นนี้มีปัญหาตรงนี้ ตัวนี้ถ้าไม่ใส่บูทจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยเละ ทำยากเหมือนกัน โอเค ให้เขาดู